เพียบเลย
อะไรอะนะ
หอยเชอรี่
ไหน
นี่อ่ะ
ไปดูด้วยดิ
มาดู
ไหน
นี่เห็นไหมเนี่ย
ผมทิ้งกล้องไว้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้ถ่ายทำไปไหมก่อนดูก่อน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเอากล้องมาดูก่อน
เอามาให้ผู้ชมดูด้วยนะเปิดกล้องไปเลยก็ได้
เออ เอา
เอามาเข้าเรื่องกันเลยมั้ย
เราหอยอะไรเดี๋ยว
หอยเชอรี่หอยเชอรี่ มันกิน
หอยสตรอเบอรี่
หอยเชอรี่
มันเป็นยังไง
ไข่มันจะสีชมพูมันหอยโข่งกันนะ
ไหนมองไม่เห็นเลย
แหมต้องให้ลงมืออีกแล้ว
ไหน
นี่
โอ้อะไรนะหอยอะไรนะ
หอยเชอรี่
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย
ถ้าหอยโข่งอะตูดมันจะ สั้นกว่านี้นะ
เนี่ยนะ หอยสตรอเบอรี่
โอ้โหจะเป๋เหมือนกันเนี่ยหอยเชอรี่เชอรี่
หอยอะไรนะหอยเชอรี่เอ๊ะทำไมมันไม่ชื่อหอยแอปเปิลหอยชมพู่หอยอะไรไปเลยล่ะ
มันเป็นหอย เชอรี่เนี่ยมันมาจากต่างประเทศเหมือนกันนะ
อ๋อแสดงว่ามันไม่ใช่หอยไทย
ไม่ใช่หอยไทย
หอยเทศหอยนอก
หอยนอกหอยนอก
โอ้บ่อแค่นี้นะยังมีมันมาอยู่ได้ไงอะ
อ้าวในเนี้ยมีปลามีหอยกุ้งฝอย
วะ กุ้งหอยปูปลามีครบหมด
มีหมด ยกเว้นน้ำเต้า
น้ำเต้าไม่มีไปอยู่ข้างนอก เฮ้ยที่มัน
<laughs> ไม่ใช่การพนัน
เดี๋ยววกเข้าเดี๋ยวผมพยายามจะดึงออกมาก่อนเดี๋ยวคุกเข้ามาหาอีก อยู่ไหนกันเนี่ยที่
อยู่ที่นี่แหละ
ฮะอยู่ที่นี่แหละ
<laughs> อยู่ที่นี่
แล้วมาทำอะไรกัน
มันอยู่ใกล้ๆนี่อะไรนะอำเภอเลาขวัญออกไป
เอาง่ายๆเลยนี่ที่ข้างหน้าเนี่ยการไฟฟ้าการพูดที่พูดไม่ชัดเลย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเลาขวัญ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อำเภอเลาขวัญ
อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ห่างอยู่ข้างหน้านี่กี่โล
ประมาณ1 กิโลเมื่อกี้เห็นป้ายว่าเขาเขียนว่าการไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่ได้อ่านนะดิแล้วห่างจากตลาดล่ะ
ตลาดนี่จะเลยไปหน่อยประมาณกิโลครึ่ง
กิโลครึ่งนี่นะไอ้ที่รถวิ่งเยอะๆเนี่ยนะ
นี่แหละถนนเส้นหลักเลยเนี่ย
อ๋อวันนี้เราก็จะมาขายบ่อน้ำกัน
ใช่
ท่านก็จะได้มาอยู่ในน้ำกัน
เพราะว่าบางที่นะมันแล้งเราก็ยกบ่อน้ำให้ท่านไปเลยโอ้โห
อ๋อ
คือที่เนี่ย1 ไร่กว่าๆเนี่ยมันมีที่ปลูกบ้าน
ไหน
มีสระน้ำ
มองไม่เห็นเลย
นี่อ๋อใครเคยดูบ้างแปลงนู้น
ไปแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วแปลงที่มีบ้านนะขายไปแล้ว
แปลงที่สอง แปลงที่สองจองแล้ว
เพราะแปลงที่มีบ้านเนี่ยใครจะติดต่อไม่ต้องติดต่อมา
เหลือ <laughs> ไม่ต้องติดต่อ
นู่นเห็นไหมคุณป้าก็ตากผ้าไว้เต็มเลยเขาอยู่กันเรียบร้อยแล้ว
ตื่นยังไม่รู้นะ
อย่าไปยุ่งดิ <laughs> เดี๋ยวคุณป้ามาชวนกินข้าวแล้วยุ่งเลย
แปลงนี้มันอยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
อากาศดีลมแรง
สบายสบายไหม
พื้นที่เยอะไหม
1 ไร่เศษ1 ไร่กว่า
เป็นล้านอีกแล้วแปลงนี้
บ้าละมั้ง
เท่าไหร่อ่ะ
เมื่อก่อนขาย550,000ตอนนี้เหลือ490,000
อ้าวทำไมรถขายไม่ได้ทั้งรถเลยดิ
ไม่ใช่ขายไม่ได้แล้วคือเจ้าของเนี่ย จะเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นต้องขายดีกว่า
มันจะได้จบไปเลย
แล้วมันก็เหลือแค่แปลงเดียวด้วย
ลองมาดูแล้วมันใกล้ตลาดด้วย โฉนดคุดอะไร
คุณแดง
คุดแดงด้วยไหนขอบเขต
ตลาดเนี่ยประมาณกิโลหนึ่ง
เดินไปได้เอาง่ายๆถ้าเดินไม่ไหวก็จักรยานคันหนึ่ง
เอาจักรยานเดี๋ยวนี้มีจักรยานไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้หมดแต่แปลงนี้จะเป็นที่ตาบอดเนาะไม่มีถนน
บ้าละมั้งถนนนี่ไม่งั้นแปลงในมันจะเข้าไปยังไงล่ะป้า
ฮะ ไฟฟ้ามี
ไฟฟ้ามี
ไฟฟ้านี่เข้ามาเฉพาะบ้านสีเทานั้นโดยล้วน
<laughs> ใช่
ประปามี
ใช่
ประปามีไฟฟ้ามี
ใช่
อินเทอร์เน็ตก็คือให้ไปขอหน่อยมันอยู่ข้างหน้านี่เอง
อินเทอร์เน็ตอยู่ข้างหน้า
แต่ที่พาดูขอบเขตหน่อย
มาสิเอาเริ่มตรงนี้กันไหมล่ะ
ไปขุดในน้ำได้ไหมคือเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไอ้ที่เรารีวิวมาทิ้งทั้งหมด
ทิ้งเลยนะ
ทิ้งไปขุดในน้ำขึ้นมากระโดดปุ๊บแล้วก็พาเดินตัวเปียก
โห แล้วอากาศจะเย็นๆเนี่ยหนาวนะ
ๆสบายเลย
<laughs> เห็นธงไหมธงอ่ะ
โถสีชมพูนะ
มุมกำแพงนะ
ไปดูข้างบนบกได้ไหม
ได้
ที่อย่างนี้ก็ชอบอยู่ในน้ำตลอดเลย
ขึ้น ไม่รู้เป็นไงครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ชอบจัง
ตอนแรกขึ้นครึ่งน้ำ
<laughs>
จะมาครึ่งบก
เอามาเดินช่องนี้เนี่ยเฮ้ยต้นตาลต้นหนึ่ง
อ๋อมีด้วยแถมไหมเนี่ย
แถมไปสิ
ได้แถมต้นตาลไปด้วยเลย ไหนมันอยู่ตรงไหนขอดูพื้นที่หน่อย
นี่นะแปลงเนี้ยมันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆนะ
เป็นไง
มันจะโค้งตามถนนไง
โค้งนิดนึง
โค้งเขาเรียก โค้งกระบุง รับเงินรับทอง
โค้งกระบุง
ตูดกระบุงอ่ะ
ชื่อแปลกๆนะ
<laughs>
อันนี้ถนนเนี่ยข้อเสียนิดนึงคือมันยังไม่ได้ลาดยางแต่อนาคตไม่แน่
ใช่ ใช่
นี่ที่นึง จะให้ดูรถนู่น
เอา
นั่นถนนเส้นเมนเลยใช่ไหม
อ่ะนี่เข้าตัวอำเภอเลาขวัญไป การเลยไปทางนี้ได้เลย
เส้นนี้เลยนะ
เออ
รถที่มันวิ่งกันเยอะๆนะ
ใช่
นี่คือเส้นหลักของเข้าเมืองเลย ไหนมันอยู่ตรงไหนขอบเขต
หลักนี้นะตรงกำแพงนะ
ไอ้สีชมพูเนี่ยนะ พูดง่ายว่าถ้าเลาะรั้วไปนี่ไกลไหมตามรั้วไปอ่ะ
ล้อรั้วไปนี่เห็นธงนู้นไหมธงชมพูนู้น
กี่เมตรที่ดูด้วยสายตา
ประมาณ50 เมตรได้50เมตรได้
50 เมตร ในไอ้ธงชมพูอันนั้นนะ
นั่นแหละครับ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็มีที่ถมไว้ผ่านที่ถมไว้ปื๊ด
เอาไปเอาแสดงว่าดินเนี่ยที่ขุดเนี่ยปอเนี่ยไปถม
ไปถมไว้ไม่ต้องซื้อดินเนาะไม่ได้ขาย
ไม่ได้เอาไปขาย เดี๋ยวนี้เขาหลายคนชอบมองเอาไปขาย
แล้วก็ถมดิเวลา น้ำมาอะไรน้ำท่วมแถวอื่นตรงนี้ไม่ท่วมเลยใช่ไหม
ไม่ท่วมเลยมีคอแค่นั้น
ไม่มิดอะถ้าลงไปอยู่ในบ่อก็มิดคอดิ
ก็มีหน้าฝนมันก็มีปิ่มๆบ้าง
คือแฉะๆแน่
ไหนที่อื่นลองพาไปเดินดูหน่อยดิ
ๆใช่นี่แนวนี้ประปาลงไปแล้วนะ
ประปาอยู่ในนี้แหละ ไฟฟ้าก็มี
ไม่ใช่ท่านผู้ชมนะคุณป้าอย่าให้ผมขุดนะ
มี
<laughs> นิ้วจะงออยู่แล้ว
แต่กลัวอย่างนั้นมันหมาแล้ว
อ๋อเหรอ
คือมันติดถนนยาวๆเลย ด้านยาวๆเลย
เนี่ยที่ผมบอกว่าไม่ใช่ที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมเป๊ะๆฮะมันจะโค้งตามถนนเนี่ยแต่สวยอะโค้งแบบโค้ง
เนี่ย คงรับทรัพย์
รับทรัพย์
ไปเรื่อยๆแล้วข้างหน้ามีต้นยูคาด้วยใช่ไหม
มียูคา แต่ยูคานี่
ทำไมมันชื่อยูคาล่ะ มันมาจากญี่ปุ่นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เมื่อกี้เชอรี่นี่มาจากต่างประเทศ อันนี้ยูคา
ยูคา
มาจากญี่ปุ่นชัวร์ๆเราก็ช่างกันคิดเนาะ
น่าจะใช้
อ่ะไป
<laughs> เมื่อก่อนเนี้ยเขาทำนาเนี่ยแต่เนี้ยเขาก็ปลูกยูคาเป็นแนวเป็นอะไรไว้
แนวรั้ว
ก็เลยไม่ได้ตัดก็เลยมันก็ปล่อยมัน
คือไว้เป็นแบบเป็นร่มเป็นเงา
แล้วก็เหลืองอะไรนะเหลืองปริยธร
เหลือปริยธรโอ้เดี๋ยวที่หนึ่งดูธงดิ
เห็นไหมลม
ปลิวสะพัดเลยอ่ะ บ่อน้ำนี่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งมันให้ความร่มรื่น
ใช่
ให้ความชุ่มชื้น
ไอ้ว่างๆเนี่ยไม่ใช่เขาขี้เกียจปลูกนะคือท่านอยากจะปลูกอะไรอ่ะเขาก็เว้นไปให้
ก็แล้วแต่ท่านแล้วกัน เนี่ยเราถ่ายทำไปเนี่ยมันจะเห็นบ้านหลังนั้นตลอดก็ยังพูดอยู่เดิมมาขายไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวท่านคิดว่ารีวิวตั้งนานยังไม่ขายคือมันหลุดจองมา 2-3 รอบแปลงนั้น
แล้ว คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอะไรเขาอยู่แล้วนั่นนะ
มีอยู่คืออยู่แบบชีวิตแบบสบายๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ปลูกผักนะทำไปนั่น
ท่านมาจากต่างประเทศเลยนะ
ใช่
มาอยู่จากต่างประเทศมาอยู่ที่นี่เลย
ใช่
มาใช้ชีวิตอย่างนี้เลย
ซื้อเราไปรู้สึกจะ3แปลงมั้ง
สามแปลง
ใช่ใช่
สองสามแปลงแล้วล่ะวิ่งรถมา
ใช่
วิ่งดิวิ่งดิ
<laughs> จะให้ออกไปให้รถทับอีกแล้ว
เอาได้ประกันนะ ทำไมเขามองที่แปลกๆถึงตรงนี้ใช่ไหม
เออบอกเลย มานี่มานี่อีก
ยังไม่ถึงอีกยังไม่หมดอีก
<laughs> ยังไม่ถึง
โอ้โห
อันนี้คือเขาเรียกว่าหลักเขาเรียกหลักประคองเขต
หลักประคองเขตเดี๋ยวผมหมุนตัวแป๊บนึง ที่มันก็ถือว่าโอเคนะจริงนะ
ผมว่าโอเคเลยละ
ถือว่าสวยอะ
ข้างบน
490,000ลดได้ไหม
เขารถมาแล้วมัน 500,000 กว่ามันก่อนเนี้ย
ลด 550,000 590,000มา550,000มา490,000ใครไวใครได้หรือใครไม่มาดูนี่จะโอนมัดจำเลยก็ได้
อะไร โอนมาเลยโอนมา
แล้วค่อยมาดู เดี๋ยวแปลงที่ที่พาดูนะ
เดี๋ยวผมพามา เดี๋ยวเอา
อย่างนี้
โฉนดเดี๋ยวผมถือมาด้วย
แล้วถ้ามีเด็กๆเนี่ยเขาจะเอาเรือกระดาษมาลอยเล่นในนี้ได้ไหม
ก็สบายดิ
สบายเลยลอยในนั้นได้เลยที่ของเราไม่ต้องวุ่นวายกับใคร
ใช่
ไหนมันจบตรงไหน
นี่มาผ่านมานี่นะนี่ไงนี่หลักนี่ไง
หลักตรงนี้เลยใช่ไหม
เสาไฟไม่ได้ขวางที่เราด้วยไหมเนี่ย
อยู่ข้างที่ นี่ ตรงทับอยู่ปูเนี่ยนะ
นี่เลย
แดงๆเนี่ยนะ
แม่จะให้ดูหลักเขตซะหน่อย
จะดูเลขหรือดูหลักเขต
จะดูหลักเลข
อ๋อเลข
นี่นะมันอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ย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 มีไหม
มันฝังอยู่สิ
ไม่เป็นไรแล้วนึง
ไม่เป็นไรเนาะ
ให้ท่านมาดูเองดีกว่าท่านผู้ชม
<laughs>
จะได้ลุ้นกันไปด้วย
นี่นะตรงนี้เนี่ย
อยู่นั้นแล้วกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวที่อื่นขุดให้ดู
ใช่
แล้วมันเข้าไปทางไหนต่อ
นี่ไงคือเนี่ยทำทางข้ามไปแล้ว ดีๆนะตากล้องตกนะ
มันเป็นร่องน้ำ
ปั๊บมานี่ คือเราจะขยายถนนก็ได้สมมติเราจะมีรถบัสเนาะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
<laughs> มาพาเที่ยวไง
ดินมันไม่เรียบก็มาปลูกบ้านบนนั้นเลย
ปลูกบ้านบนนั้น
ไปที่อื่นลองพาไปดูตรงที่ปลูกบ้านหน่อย ถ้าที่อื่นปลูกจะปลูกทรงอะไร
เอาแบบนี้ก็ได้นี่
โมเดิร์นนะ
โมเดิร์นเลยคือหนึ่งไม่ต้องทำเป็นชั้น2ชั้น3มันเมื่อยแล้ว
ชั้นเดียวสบายสบายเลยแปลงนั้นเขาล้อมรั้วด้วย
สบาย ล้อม
มีกังหงมีกังหันด้วย
เฮ้อแจ๋วเลย
เขาโอ้โหกว้างนะที่เขากว้างเหมือนกันนะ
ปลูกกงปลูกกล้วยเรียบร้อยนะ
โอ้สบายเลยสบายเนี่ยปลูกต้นไม้เยอะเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้น
เราทำให้มันแบบกว้างๆหน่อยเอาหินคลุกมาลงเนาะ
มาปรับปรุงสักหน่อยนึง
อันนี้เขาก็มีสระนะเขาไม่มาดูแลไงเขาจองไว้แล้วไม่มา
มันก็เลยเต็มเลย
ผักบุ้งเต็มเลย
อันนั้นคือบ่อเหมือนกัน
บ่อเหมือนกัน
นี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่
นี่เลย
พื้นที่นี้หมดเลย
ที่ ถ้าไม่พอ ท่านจะให้กว้างกว่านี้หน่อย
ทำไง
ขยายบ่อขยายสระ
ขายบ่อแล้วดินมาถม
มาถมหรือ
หรือไม่ก็ซื้อดินใหม่
ดินใหม่ก็ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วลดละไม่เท่าไหร่
รถนึงไม่เท่าไหร่หรอกแล้วอย่างหนึ่งมันหมดหน้าฝนแล้วเขาเริ่มขุดขายละเมื่อก่อนหน้าฝนเนี่ยดินเขาไม่ค่อยวิ่งกัน
ใช่ มันเละไงเข้าไม่เข้าออกลำบาก
มันเละเทะใช่ไหม มันเละเทะ นะไปเดินลงไปตรงที่เราเริ่มต้นที่อื่นไปได้ไหม
ไปได้
เรานี่ไปทุกที่เนาะ
อ้าวที่ไหนไอ้นั่นเรา
ที่ไหนมีทางเราไปหมด
ไม่มีทางเรายังปีนข้ามไปเลย
ไปได้ทุกที่ขนาดบ้านเขาอยู่กันบ้านดีๆที่อื่นยังปีนเข้าไปหาเขาได้เลย
ใช่โอ้โห
ไปมือเปล่านะ
อันนั้นขโมยแล้ว
ไปมือกลับมือเปล่าแต่กระสอบกลับมาเต็มหลังเลย
นี่อะ ขนาดไม่ได้ดูแลนะหูกระจงยังรอดนะ
เนี่ยนะ
อ่ะ
หูกระจงเนี่ยคือเขาปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง
ใช่
มันทน ต้นไม้พวกนี้มันทน ไหนลองพาไปดูบ่ออีกสักรอบไม่ชอบบ่ออ่ะ
นี่หูกระจง อ้าวมันนะ แล้วเรามา
โหวิวนี้เป็นไงที่อื่น
ก็ดี
มีบ่อด้วยมีต้นตาลด้วย
เนี่ยเอากล้วยมาลงสักหน่อยนะ ป๊าบ
สบายเลยอ่ะ
เขามีอยู่ 2-3 ต้นเนี่ยกล้วยเห็นไหม
ก็เอาไว้ทำไม
เอาไว้กินลูกมันไงเวลาสุกอ่ะมัน
อ๋อ
กล้วยนี่บอกเรื่องกล้วยนี่คุยอีกแหละ
ทำไมอ่ะ
โอ้มันได้สารพัดประโยชน์นะ
มันเป็นยังไง
ไม่ว่าจะต้นนี่ก็หั่นให้เป็ดให้ไก่กินได้
ต้นเนี่ยนะ
เลี้ยง ปลาอย่างงี้ใช่ไหม หั่นเป็นฝอยๆโยนให้มันปลากิน
ปลาอะไรที่เป็นกินพวกนี้มั่ง
อ่ะปลาตะเพียนปลานิลเนี่ยกิน
มันชอบใช่ไหม
มันชอบเลยล่ะ ปลาพวกนี้จะกินชอบเลย
ถือว่าเราคุยกันไปเนี่ยให้ความรู้กับเด็กๆไปด้วย
ใบฮะเรากระทงผ่านมา
ใบกล้วยเนี่ยนะ
เขาเรียก
ไปลอยกระทง
ไปตองกันเนี่ย พอออก
แต่บางคนบอกฉันไม่ชอบต้นกล้วยอ่ะฉันชอบต้นกระท่อมได้ไหม
กระท่อมได้
ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะ
มาแรง
ไปไหนก็เห็นมีขายเต็มเลย
เป็น <laughs> อะไรนะผมลองไปแกล้งถามดู ตอมันจะใช้ตอต้นกระทุ่ม
กระทุ่ม
ต้นกระทุ่มมันจะเหมือนกระท่อมแต่ว่าเอามาเสียบยอดกระท่อมเสียบ
อ๋อก็คือให้มันแบบแข็งแรง
แข็งแรง ถ้าเป็นกระท่อมเลยมันจะไม่ของแข็งแรง
อ่อนแอ กระท่อมนี้เขาไว้ทำอะไร
กระท่อมเนี่ยไว้มุงพักร่มพักเงา
อ๋อที่เขากินกันนี่คือเอาที่พักร่มพักเงามากินกัน
<laughs> ไม่ใช่ไอ้นั้นเขาเรียกมันเป็นยาแก้เบาหวานความดันพวกนี้
อ๋อได้ความรู้ใหม่อีกแล้ว
คนสมัยก่อน
อ่ะก็ลองดูถ้าใครจะปลูกอะไรก็ลองดูแล้วกัน
ใช่
มีที่ก่อนมีที่จะปลูกอะไรก็ได้หมดเลย
ไม่ใช่ว่าเอ้ยอยากจะกินหมูไปปลูกหมูไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมูเราต้องเลี้ยง
อ่า
ไก่เราต้องเลี้ยงไอ้ปลูกไม่ได้นั้น
ปลูกได้เฉพาะพืชแต่สัตว์ไม่ให้เลี้ยงอย่างแปลงนี้นี่จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่สบายเลย
ใช่ สบายเลย
เดี๋ยวเราส่งท่านผู้ชมข้างๆบ่อน้ำกันที่
นะเห็นไหมรอบข้าง มีบ้านนะไม่ใช่ว่าเดียวเดียวเดียวดายนะ
หลายหลังมีหลายหลังโอ้โหลมแรงมากเลยที่ เดี๋ยวระวังปิวระวังปิวดิ
ไม่ปิวรักมันเนี้ยหนักแน่นหนักแน่น
อ๋อไอ้เขียวๆที่มือเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
เนี่ย
เขียวสีเขียวก่อนเอาไว้ทำอะไร
สีเขียว นี่ไงไป
อ๋อ
แล้วสีแดงไม่มี
ยาม ไม่มีใช่ไหม
สีส้มหยุด
อ๋อเข้าใจละสีแดงให้หยุด
หยุด
สีเขียว
ไป
สีเหลือง
ชะลอชะลอ
นี่มันไฟจราจรชัดๆเลยเนี่ยที่ใส่เสื้อมาเนี่ย เหลืองเขียวแดง ก็เป็นอะไรอีกหนึ่งที่บ้าๆบอๆแปลงนี้ถ้าใครชอบเนี่ยให้พิมพ์อะไรมาให้เราหน่อยไหมจองที่
พิมพ์ที่ต้องพิมพ์
จองอะไรได้ไหม
จองเลยก็ได้
คำว่าเดียวจอง
จองโดดๆมาเลย จองนะหรืออะไรอะ
จองนะจ๊ะ
ไม่ถ้าไม่เอาดีกว่า
ทำไมไปเลียนแบบเขาอีก
ไปเลียนแบบคนอื่นเขาไม่เอา
มันแล้วอีกอย่างมันก็ไม่น่าเลียนแบบด้วย เจ้าของวลีอย่างเงี้ยนะ
จองดีกว่า
พิมพ์คำว่าจองไว้เฉยก็ได้
จองจองเลย
อยากจองก็จองมา
ใช่ อย่าให้ถอยมากนะ
ครับ กันนี่เรากำลังหลอกล่ออย่างเงี้ยเรา
<laughs> ตกน้ำจนเนี่ย
ยี่เดียล่วงแล้วเนี่ย อ่ะไปพอเหอะ10 กว่านาทีบอกลาท่านผู้ชม
มันก็แปลงย่อมๆนะ1 ไร่เศษนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรคิด1 ไร่อะ490,000โฉนดครุฑแดง
490,000คุดแดง
อยู่ใกล้ๆกับ ศูนย์ราชการอำเภอ
มาจากกรุงเทพมาทางไหนลืมถาม
อ้าวมาจากกรุงเทพมานี่เลย ไม่ต้องวิ่งไปในตัวการนะ
ไม่เกี่ยวกับการคนละเรื่องกัน
ออกมานี่เลยออกอู่ทองผ่านมาเลยนะ
อำเภออู่ทองสุพรรณ
วิ่งเส้น333ก่อนจะเข้าตัว อะไรนะตัวอำเภอเลาขวัญเนี่ย เลี้ยวปั๊บมาทางเส้น
ท่านเปิด Google Map เองก็ได้ที่ว่าการอำเภอเลาขวัญแล้วบวกไปกิโลนึงก็ถึงแล้ว
ไฟฟ้า ใช่
ง่ายๆหรือโรงพยาบาลเลาขวัญก็ได้คนแก่จะมาบอกหน่อยสิห่างจากโรงพยาบาลกี่กิโล
ห่างจากโรงพยาบาลกับไฟฟ้ามันอยู่ใกล้กันก็ประมาณ1 กิโล
ง่ายๆป่วยในเดินไปโรงพยาบาล1 กิโลเจ็บป่วยหาอะไรกินก็1 กิโล
1 กิโล
ไปหาตำรวจไปมอบตัวก็1 กิโล
1 กิโล
ใช้คำว่าไปมอบตัวเลยไหม
คดีเก่ายังไม่จบเลยเราไปไอ้เด็กเขา
ก็ลองดูว่ามันไม่ไกลอะไรมาก
ใช่
โอเคส่งท่านผู้ชม
อย่าลืมพิมพ์จองนะ
พิมพ์จองมาก่อนไม่พิมพ์ไม่ได้เลยนะ
490,000ราคานี้อย่าเพิ่งต่อลดมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เป็นราคาที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผล ถอยหลังอีกหน่อยนึงส่งท่านผู้ชม
<laughs> น่ะเห็นไหม ดูวันนี้พังไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเปียกน้ำไปเดี๋ยวยุ่งเลยหม่อมแม่ที่อึ่งโวยวายผมอีก
นั่นแหละหม่อมแม่ก็ยิ่ง
ผมห่วงลูกชายอยู่
ตอนนี้ โอ้โหลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเลย
อะไรนะไข่ในหินหรือหินในไข่
หินได้ไข่
เอา
ไปใส่ไปสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านแล้วก็นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับให้มีความสุขความเจริญทุกๆด้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนิดนึง
โอ้โหเย็นดีอ่ะ
วิ่งสักรอบนึงนะ
ฮะ
วิ่งสักรอบนึง วิ่งรอบที่เนี่ยออกกำลังกาย
ขามัน ไอ้กำนัน
นี่เนาะคนแก่มาเนาะมาเดินรอบบ่อเนาะ
เนี่ยออกกำลังเนี้ย
นี่มันเสียชัดป่ะ ไปเดี๋ยวท่านผู้ชมปิดดีครับ
กำนันโอจะให้เต้นท่าลุงพลอยู่เนี่ย
อ๋ออย่าไปเลียนแบบเขาที่เขาต้องเลียนแบบเรา
ให้ฮะ เราให้มันสไตล์ของเรา
ถ้าเป็นของที่อื่นนี่มีท่าของตัวเองไหม
โอ้โหอย่าให้เต้นเลย
ทำไม
แบบกลิ้งอยู่กับถนนนี่เนี่ย
กับม้วนหน้าอยู่ม้วนหลังอยู่บนถนนเนี่ยนะ
เต้นไม่เป็นเขาหรอก
ก็เดี๋ยววันหลังนี้จะเอาท่าสไตล์ที่อึ่งมาให้ชมกัน วันนี้ไปแล้วให้ติดตามกันก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับ
ตามแม่กัน
สีเขียวสีเขียวไปได้
ไป
อ้าวไปสวัสดีครับ
จะรอหน่อยจะรอหน่อยรอกันด้วย
เดี๋ยวพอแล้วไปละแยกทางกัน ป้าตื่นยัง
น่าจะยังอะเสียงดังด้วยเนี่ยใจให้แกเปิดหน้าต่างแล้วนะ
อย่าเรียกแกนะเดี๋ยวแกเรียกทานข้าว ทำไมข้าวแกแปลกๆอ่ะ
ไปใส่ขวดมันเหรอ
ใส่ขวดดิ
ข้าวอะไรใส่ขวด
แปลกๆรวงข้าวใช่ไหม
รวงข้าวนั่นน่ะ
คุณป้าแกชอบขออนุญาตนินทาหน่อยผมไม่ได้พูดนะที่อื่นพูด
ชอบก็ชอบ
ไปแล้วสวัสดีครับ
อ้าวยังไม่ปิดกล้องอีก